จ้าแดเจ็ดโหลนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวไทยชาวลาวชาวเขมรชาวพม่าเขาเพื่อนหนึ่งพักสองพักสามพักสี่ด้วยนะครับ สวัสดีชาวทุกภาคประเทศทุกวัยนะครับในคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมเนี่ยจะพาแม่กี้ไปตรวจครรภ์นะครับและในวันนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้เพศกันแล้วนะครับผมแต่ก็เป็นแบบวินิจฉัยอ่ะก็คือแบบว่าเอ๊ะน่าจะเพศตืดๆนะอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่น้องเฟด้าเนี่ยจากการที่เขาวินิจฉัยมาคือคุณหมออ่ะเขาเก่งอยู่แล้วเว้ยเขาแค่บอกว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขากลัวมันไม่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 ใช่อ่ะเขาก็ได้ไม่ต้องโดนด่าอะไรเงี้ยแต่ผมว่าเขาดูเขาก็รู้แหละว่าสมมติว่าเป็นชายก็ชายเป็นหญิงก็หญิงอ่ะเออเพราะว่าน้องเฟด้าเขาบอกเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงจริงๆนะครับผมถ้าวันนี้เขาบอกว่าเป็นผู้ชายแล้วอนาคตเป็นผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกแล้วกันแต่ในวันนี้ผมจะมาบอกทุกคนก่อนว่าผมไปตรวจครรภ์ครั้งนี้คุณหมอจะวินิจฉัยว่าลูกของผมเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับทุกคนครับเอออ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปโรงพยาบาลกันเลยพี่พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ อยากรู้แล้ว เย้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 
วันนี้เราจะได้รู้กันแล้วนะครับผมว่าลูกคนที่สองของผมเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนั่นเองครับทุกคนก็วันนี้เขาจะให้กันเลือกว่าใครจะนั่งเอาพาสหรือแลมโบไร
นั่งเอาผ่าน
โอเคจ้ะฮะอะไรนะ
ตามใจคุณพ่อ
งั้นก็ต้องนั่งแลมโบแล้วล่ะจอดไว้ไม่ได้ขับเลยว่าจะขายแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ขายสักทีเสียดาย ไปเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าแรมโบสุดแรงของผมพาพี่กี้ไปโรงพยาบาลกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับฮึบโอ้โหดังเกินแต่ว่าผมก็พยายามทำให้มันไม่ต้องรบกวนคนอื่นมากที่สุดคือการผมทำห้องกระจกให้เวลาสตาร์ทนะครับทุกคน ปัญหาโลกแตกจริงๆครับทุกคนมาแม่กี้มาแล้วไปเราจะออกเดินทางกันเอาเออนี่ก่อสร้างในหมู่บ้านผมก็นะครับผมยังไงก็ขอถ่ายขึ้นหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายกับมันนานมากแล้วแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เป็นอ่า เอฟ ซี ของเจ้ารถคันนี้นะครับทุกคนไม่ได้ เอฟ ซี ผมอะ เอฟ ซี รถผมนะครับทุกคนโอ้โหโอ้โหขับแรกๆนี่คือแบบเขียวขูดมากเลยครับทุกคนคือแบบจะขูดไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปได้ทุกที่แหละนะครับทุกคนยกเว้นขึ้นเขา <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนแค่นี้พอนะเดี๋ยวผมขอขับรถกันนะครับโอเคถึงแล้วน้องเฟด้าคิดถึงนะลูกสาวคนเดียวที่สามารถถอดหน้ากากป๊าป๊าได้เออมีเมียผมอีกคนนึงว่ะเดี๋ยวเราจะเข้าโรงพยาบาลกันแล้วนะจ๊ะที่รักรถจอดโคตรเท่ที่อยากเอาแลมโบมาจอดตรงข้างหน้าโรงพยาบาลอะแบบจะได้แอคหน่อย
คะ เอาอีกละ
แล้วแอคอะมากี่รอบเราก็เดินขึ้นบันไดใช่ไหมที่รัก
เหนื่อยนะแต่ก็ขึ้น
ทำไมพี่กี้ไม่ขึ้นลิฟต์อ่ะ
เดี๋ยวพร้อมแก่แล้วขึ้นแล้ว
เอ้ย
เดินไม่ไหวแล้วก็ขึ้น
นี่อ่านว่าอะไรเนี่ยโอ้โหฟวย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 มวย
Ovuvuen vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
ขอเล่นขอเล่นครับแผนกผู้ป่วยนอกนะครับทุกคน
ไปนั่งเนี่ย
ไม่ฉันไม่อยากนั่งใกล้เธอ นั่งใกล้แหละ อะไรเดินเยอะแค่นี้เหนื่อยอะแก
แกเขาท้องนะไปเอาน้ำให้หน่อยสิหิว เร็ว อ๋อไม่เอาถือไปด้วยถือไปได้ ใช้แค่นี้เอง
น้ำครับคือไปอีก แก อะไรขนาดนั้น เกือบตาย
โอ้
ต่อไปขึ้นลิฟต์ปะ อย่าห้าวไอ้น้องอย่าห้าว โอเคเดี๋ยวรอนี้รอหมอเรียกนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะลุ้นนะว่าน้องเดี๋ยวจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
สี่สิบเจ็ดจุดแปด
น้ำหนักเหรอ
ใช่
จริงๆนะแกต้องหมั่นฉลาดฉลาดสมองจะได้ใหญ่ๆ
เกี่ยวอะไรกับน้ำหนัก
พอสมองใหญ่น้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้น
ทฤษฎีไหน
อ้าวนี่เขาเรียนหมอมาใช่ไหมหมอ อันนี้วัดออกซิเจน
ใช่ค่ะ
ไงเขาดู
โดนผู้ชายลวง
คุณหมอบอกโดนผู้ชายหรอ
สามสิบหกจุดเจ็ด
ค่ะไม่มีใครนะคะ ความดันต่ำหน่อยนึง
เป็นเพราะดูซีรีส์ไง
หรอคุณแม่ดูซีรีส์หนักเหรอช่วงนี้
น่าจะนอนไม่พอมากกว่าค่ะ
อืมถ้านอนไม่พอความดันมันก็จะต่ำได้เกิดการเพลียอะไรเงี้ย
ใช้มือคุยกัน
ลงมาจะเป็นพี
อันนี้กระบอกอะไรวะเนี่ย
ดี พีเอ ออกมาใหม่ข้างนี้
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยทุกคนอันนี้มันคือกระบอกอะไร
อันนี้เหรอคะที่ส่งปัสสาวะส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
โอ้โคตรเท่เลยเรายัดใส่รูนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่
ฟุบแล้วมันก็จะไปที่นู่นเลยเหรอครับ
ใช่ มันก็จะวิ่งเร็วมาก
เฮ้ยใส่แล้วมันจะไม่ดูดเลยใช่ไหมครับ
ไม่ดูดค่ะเราต้องกดไอ้นี่ก่อนมันถึงจะไป
แล้วปลดปิ๊บแล้วมันก็เลยใช่ไหม่
ใช
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยตะกี้ เห็นป่ะเหมือนในหนังเลยอ่ะ
เหนื่อยใจ
เอ้าทุกคนไม่ตื่นเต้นเหรอ แกลองคิดดูนะแบบสมมุติว่าเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมแล้วเราจะส่งของไปให้น้องเฟด้าเนี่ยเรายัดใส่ฟุบไปมันวิ่งไปฟิว
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่
What?
ถ้าบ้านลุงตู่มีนะแล้วก็จะใส่ระเบิดไปเลย <laughs> ชื่อตูมโอเคครับท่านผู้ชมจบคลิปแค่นี้
ถ้าเทียบกับคนแรกมันกินไม่ค่อยเยอะค่ะกินแล้วอิ่มเร็วเลยนะ
ค่ะ ก็หนึ่ง อ๋อโอเคอาจจะท้องอืดมากกว่าถ้าอินแล้ว
เดี๋ยวบิกกี้ขึ้นเขียงแล้วครับทุกคน
ต้องพยายามเนี่ย หวานมาก เพราะว่าเรามีความเสี่ยงของเบาหวาน ครั้งหน้าเนี่ยแหละค่ะ ที่จะต้องตรวจน้ำตาล
อ๋อหนู บอกผิดไปค่ะที่จริงยายไม่ได้เป็นค่ะ
อ๋อไม่มีใครเป็น
ใช่ค่ะแม่แม่หนูบอกแล้วว่าไม่มีใครเป็น
อ่ะ โอเคงั้นก็รอด <laughs> ไม่ต้องกินน้ำหวาน ตกลงในประวัติในครอบครัวไม่มีใครเป็นเบาหวานเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเค
ถ้าคนมีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวานต้องตรวจนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะถือว่าเป็นความเสี่ยงถ้าคุณแม่อายุเกิน
อืม
สามสิบ ปี อันนี้จะเป็นความเสี่ยงเบาหวานขณะตั้งครรภ์โดยตัวของคุณแม่เอง ถ้ามีครรภ์ที่แล้วเคยเป็นเบาหวาน ตรวจปัสสาวะแล้วมีน้ำตาลรั่ว หรือลูกที่น้ำหนักเยอะๆ หมายถึงว่าคลอดมาแล้วน้องเกิน สี่พันกรัม
อ๋อ
พวกเนี้ยก็จะมีความเสี่ยงของอาจจะมีเบาหวานแฝงที่ไม่รู้ พวกเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องตรวจ
อืม
แต่ถ้าประวัติไม่ใช่สายตรง ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเป็นแค่ยาย ก็ค่อยมาตรวจตอน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ก็ได้
อืมครับผมอืมเกือบแล้วที่รัก
เกือบแล้ว
บอกผิดใช่ไหม
<laughs>
โอเคครับทุกคนครับเรียบร้อยแล้วอืม เราได้รู้สักทีว่าเจ้าตัวเล็กเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
โอ้ผู้หญิงจะเถียงทำไมอ่ะ
ผู้ชาย
ตามใจแกอยากผู้ชายก็ผู้ชาย
เออเอาเป็นว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังกันที่บ้านละกันว่าลูกผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไปเจอกันที่บ้านนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เย
ผ้มเนี่ยก็โดนตามตัวไปเล่นเลเซอร์กันกลับมาก็เดี๋ยวรอดูคลิปในอนาคตจะลงรูปใน ไอ จี ที่ผมไปเล่นนะครับทุกคนตามเข้าไปดูนะครับทุกคนนี่ นั่นแหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้ผมอยู่ในสภาพนี้ เหนื่อยชิบหาย ก็นะ
อะไรนี่จะมาทำอะไรเนี่ย
ก็เรายังไม่ได้บอกกับท่านผู้ชมเลยว่าตอนนี้ลูกเราที่หมอเนี่ยวินิจฉัยมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ผู้หญิง ผู้หญิงนะคะทุกคน
ผู้ชายนะครับทุกคน
<laughs> เชื่อใครดีผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
A few moments later.
คลิปนี้สรุปแล้วไม่รู้เรื่องรอคลิปหน้าทุกคน
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไม่ใช่ ก็นะครับทุกคนครับก็ ไอเฮีย ก็นะครับท่านผู้ชมครับในวันนี้พี่กี้ก็ทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับผมแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยค่อนข้างจะตัวเล็กไปหน่อยคุณหมอบอกนะแต่ว่าก็ไม่ได้เล็กแบบแบบไม่ได้ตามเกณฑ์ก็คือตามเกณฑ์แหละแต่แค่แบบคุณหมออยากให้ดูอวบๆกว่านี้หน่อยไม่ได้แบบน้อยอะไรไปสมมุติว่าเกณฑ์มันต้องหนักสิบกิโลกรัมอย่างเงี้ยลูกผมสิบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าอยากให้กินเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เพราะว่าพี่กี้ในรอบนี้คือแบบห้าเดือนแล้วอะแต่ยังดูแบบเหมือนคนไม่ท้องอ่ะทุกคนดูดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมอบอกปกติ
หรอ
ใช่หมอประจำตัวเขาบอกปกติ
อืมอืม
แต่หมอที่ตรวจอะไรแบบอัลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกให้กินเพิ่มนิดนึง
อืมนะครับผมก็ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอไปถ่ายอัลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมจะถ่ายให้เห็นแล้วแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะถ่ายไม่ได้เนาะมันมันเป็นที่ห้ามถ่ายแต่ผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับออกมาเนี่ยหน้าน้องก็ชัดเจนมากก็เดี๋ยวรอดูกันในอนาคตเออนี่ไงนี่ไงขึ้นรูปให้ดูดีกว่านี่หน้าลูกผมเนี่ยเหมือนน้องเฟด้าเป๊ะเลยท่านอนเนี่ยคือได้ผมมาแล้วก็ได้เฟด้ามาเวลาผมจะนอนผมจะนอนท่านี้เวลาผมนอนตอนคืนผมนอนท่านี้แล้วเฟด้าเนี่ยตอนอยู่ในท้องก็พาดอย่างนี้เหมือนกันอย่างเงี้ย
ดูหน้า
อย่างนี้
มันเป็นท่าประจำตัวของเด็กหรือเปล่า
หรอไม่รู้นะไม่รู้ลูกคนอื่นเป็นเปล่าลูกผมคนเนี้ยก็เป็นเหมือนกันพาดอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเหมือนกันทุกอย่างเลยครับไม่แตกต่างอะไรจากเจ้าเฟด้าตัวจิ๋วของผมเพราะฉะนั้นนะครับผมหมอเนี่ยเขาก็ได้ดูอวัยวะเพศของน้องแต่น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเนี่ย ไม่ค่อยให้ดูเออไม่ค่อยให้ดูแต่เฟด้านี่คือให้ดูชัดเจนเลยแต่อันนี้ก็คือไม่ให้ดูแล้วมันเดายากมากหมอเลยเดาว่าเป็น แทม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  หมอเลยบอกว่าเป็นผู้หญิงนั่นเองครับทุกคนนะลูกผมเป็นผู้หญิงนะคนนี้แต่ผมบอกก่อนว่าในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตอนที่เราได้รู้เพศแน่ชัดจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นรอบหน้าจริงๆรอบนี้ก็น่าจะรู้แน่ชัดได้แต่ว่าผมไม่มีเวลาว่างที่จะรอดูก็เลยกลับมาก่อนเพราะฉะนั้นในรอบหน้านะครับเราจะรู้เพศชัดเจนแล้วนะครับไปหาหมอรอบหน้าเดือนหน้าเราจะรู้เพศชัดเจนเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเออแต่รอบนี้มาอัปเดตให้ฟังก่อนนะครับว่าน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับผมแล้วก็ลูกผมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้หญิงนะครับผมซึ่งหมอเดารอบที่แล้วก็ผู้หญิงก็มันผู้หญิงจริงนะครับผมเอาเป็นว่านะครับในคลิปหน้าอาจจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับแล้วก็ถ้าหากอยากซื้อเสื้อ MNJ TV ก็สามารถซื้อได้ที่แฟนเพจ MNJ TV เลยนะจ๊ะจากตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบเหลือตัวละสี่ร้อยเก้าสิบบาทโปรโมชั่นนี้มีแค่ชุดแรกเท่านั้นนะครับผมถ้ามีชุดต่อไปก็ไม่รู้แล้วราคาจะกลับไปเท่าเดิมหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไม่ไหวแล้วเลเซอร์กันทำพิษ
บ๊ายบาย